ต่อกันที่จังหวัดพิษณุโลก ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สามสิบเก้า ร่วมกับหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ สามสิบเก้า และโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัย และกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน พร้อมยุทโธปกรณ์และเรือท้องแบน นำอาหาร น้ำดื่ม เวชภัณฑ์ และยารักษาโรค ไปแจกจ่ายให้กับประชาชนผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่ตำบลท่านางงาม อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลกซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเป็นก้นกระทะของบางระกำโมเดล ปัจจุบันมีน้ำท่วมขังสูงกว่า สอง เมตร ทำให้การเข้าไปช่วยเหลือค่อนข้างยากลำบาก ขณะเดียวกันยังได้ให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้น แก่นางละอองหัตถา อายุ เก้าสิบ ปี ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียง หลังพบว่านางละอองมีไข้สูง มีแผลกดทับจำนวน สี่ จุด ก่อนที่จะลำเลียงผู้ป่วยออกจากพื้นที่ เพื่อนำส่งโรงพยาบาลบางระกำ ให้ทำการรักษาต่อไปค่ะ